สวัสดีครับเอกรถบ้านนะครับวันนี้มาพบกับมิตซูบิชิอัตถานะครับปี2014ราคาอยู่ที่240,000บาทนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเลขทะเบียนเป็นจังหวัดนครราชสีมานะครับถ้าเราได้ทำการซื้อขายก็จะได้เลขนี้ไปเลยนะครับทะเบียนเลขทะเบียน222นะครับรถสวยเดิมทั้งลำนะครับไม่มีตำหนินะครับ โปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับแถมแม็กใหม่ให้1ชุดนะครับสามารถเลือกลายแล้วใส่กับบ้านได้เลยอ่านี่ครับดูรอบข้างกันก่อนสวยๆเลยคนซื้อต้องไม่ติดแบคลิรัสนะครับคนค้ำประกันสามารถติดได้นะครับรายได้เป็น2เท่าของค่างวดนะครับถ้าคนซื้อเงินเดือนหน0 0งบาทขึ้นไปอายุงาน6เดือนนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเครดิตขอรับเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับไม่ต้องใช้คนค้าประกันครับอ่าเดดูภายในกันนะครับภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสวยเลขไม้วิ่ง สำหรับลูกค้าที่เคยซื้อรถจากเอรถบ้านไปนะครับแนะนำเพื่อนมานะครับจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับคันละ5,000บาทนะครับรถสวยบอกต่อนะครับสวยๆเลยนี่นะครับเรามาดูด้านหน้ารถนะครับ ตัวนี้สามารถพับกระจกได้นะครับย้ำกันอีกทีนะครับราคาที่สองแสนสี่หมื่นบาทนะครับคนซื้อต้องไม่ติดแบล็กเลสนะครับคนค้ำประกันสามารถติดได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลายล้อแม็กไว้ให้ดูนะครับสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมดแปดลายนะครับ เลือกได้หนึ่งลายชอบลายไหนใส่ลายนั้นนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรศัพท์087นะครับ377นะครับ2225นะครับเอโคราชนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับเลขใหม่จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อหกกิโลนะครับอันนี้เป็นภายในของมิสูมิชิแอตทานะครับปีสองพันสิบสี่มาดูห้องเครื่องกันต่อครับน็อตไม่ขยับนะครับรถสวยแท้เลยเดิมแน่นอนครับห้องเครื่องก็จะสวยๆน็อตไม่ขยับนะครับ มีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีนะครับรับประกันหลังการขายให้สามเดือนนะครับรถมีปัญหาอะไรติดต่อมาได้เลยนะครับซ่อมฟรีสวยทุกใจแน่นอนนะครับสวัสดีครับ